เอยโยโย่สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับก็วันที่ 4 กันยายนนั่นเองนะเพื่อน GTA V Online นะครับก็ได้มีการอัปเดตนะครับทั้งภาค Legacy แล้วก็ Enhanced นั่นเองนะเพื่อนเดี๋ยวผมพามาดูรถข้างหลังของผมก่อนนั่นเองนะครับก็คือเจ้า 300R นั่นเองนะครับก็เป็นรถที่ไม่ได้ใหม่อะไรนะครับแต่เขาแค่เอามาโชว์เฉยๆนั่นเองนะครับคันต่อมานะครับก็คือเจ้า Ubermacht Sentinel GTS นั่นเองนะครับผมก็ค่อนข้างจะสวยนะลายก็ค่อนข้างสวยนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่รถใหม่อะไรเลยนะครับเขาแค่เอามาโชว์นั่นเองนะฮะมาเริ่มจากร้าน Legendary นะครับผมก็ไม่มีอะไรลดราคาเลยนะครับผมมาดูที่ 2 ประตูนะครับ 2 ประตูก็ยังมี Torero XO นะเพื่อน GTA Plus นะครับน่าจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วเนี่ยนะเพื่อนนะเพราะว่าจะหมดวันที่ 10 กันยายนนั่นเองนะครับ โอ้โหรถไม่มีลดราคาเลยนะครับโอ้โหโล่งเลยอ้าวมีเจ้า World Series นั่นเองนะเพื่อนลดราคา870,000นะครับเหลือ601,000เท่านั้นเองนะแล้วก็มีเจ้า Anit i7B นะครับลดราคาจาก2ล้าน4เหลือ1ล้าน7เท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นรถที่เคยแรงนะทุกวันนี้ก็ <laughs> ไม่ค่อยแรงแล้วนั่นเองนะครับไปดูที่4ประตูนะ4ประตูนะครับผมก็มีเจ้าไรเดนนะครับจากล้าน3เหลือ960,000นะฮะ โอ้ยไม่มีอะไรเลยนะครับมอเตอร์ไซค์นะครับมีเจ้าแรมพาร์ดล็อกเก็ตนะครับลดราคา902,000เหลือ604,000เท่านั้นเองนะครับก็เป็นรถที่เฟี้ยวนะ <laughs> เหมือนเอาเครื่องตัดหญ้ามาเป็นเครื่องนั่นเองนะครับมาดูนะ Southern นะครับ Southern ก็ไม่มีอะไรเลยโอ้โห สองประตูนะครับ สองประตูโอ้โห มีเบียสตาคันโจนั่นเองนะเพื่อนนะเหลือ3ดอลนั่นเองครับลดราคาจาก500,000เหลือ400,000เท่านั้นเองนะครับแล้วก็คนที่ปลดราคาแล้วจาก400,000เหลือ300,000นะครับ โอ้โหมีคันเดียวเอง อ๋อรถน้อยมาก สี่ประตูนะครับ สี่ประตูมีเจ้ายูแมทไลฮาร์นะครับลดราคาจากล้านห้าเหลือ1ล้าน1นะครับแล้วก็มีเจ้าซูตานคลาสสิกนะครับจากล้านสองเหลือ900,000เท่านั้นเองนะฮะ ก็เฉยๆนะครับแต่จริงๆเป็นรถที่ใช้ได้นะร้าน Southern นี้ดูใช้ได้ที่สุดนะครับ แต่ก็ยังไม่ค่อยแจ่มแมวอยู่ดีนะครับผม luxury ไม่มีอะไรครับมอเตอร์ไซค์นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็พวก Special Go Kart ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับร้านวอลซ็อกนะครับ สต็อกอุ้ยมีเจ้าชาบานนั่นเองนะเพื่อนลดราคา2ล้าน4นะครับเหลือล้านหกนะฮะมันเป็นรถที่เอามาลอยน้ำเล่นๆได้นั่นเองนะฮะ แล้วก็ล้อใหญ่ๆนะครับประมาณนั้น โอ้โหไม่มีอะไรลดราคาเลยครับไม่มีอะไรลดเลยครับโอ้โหโอเคไปดูร้านพี่เบนนี่นะครับ ร้านเบนนี่มีอะไรลดราคาไหม โอ้เบนนี่ไม่มีอะไรลดราคาเลยครับแล้วก็พวกเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะครับ ก็ โอ้โหไม่ลดราคาเลยนะ แล้วก็มาดูที่ร้านเรือนะครับผมพวกเรือยอชต์ไม่ได้ลดราคานะครับเรือธรรมดาก็ไม่ได้ลดราคานั่นเองนะครับมาดูที่ธุรกิจกันดีกว่าครับเริ่มจาก clubhouse นะครับ ปึ๊บไม่ลดราคานะครับบังเกอร์ เฮ้ยมีไหมปึ๊บไม่มีนะครับแล้วก็ hangar นะครับ ปึ๊บไม่มีครับ Facility ปึ๊บไม่มีนะครับแล้วก็ไนท์คลับไม่มีนะครับแล้วก็ arcade ไม่มีนะครับแล้วก็ auto shop นะครับลด 50% สำหรับคนที่มี GTA Plus นะครับแล้วก็คนที่ยังไม่มี GTA Plus ก็ไม่ได้ลดนะครับในสัปดาห์นี้นะแล้ว Salvage Yard เพิ่มไม่ลดราคานะครับบอฟฟิศ ไม่ลดราคานะครับแมคเคซี่เฮงก้าไม่ได้ลดราคานะเพื่อนแล้วก็ Garment Factory เนี่ยก็ไม่ได้ลดเช่นกันนั่นเองนะครับพวก Car Wash Helicopter Tour แล้วก็ Weed Shop อะไรพวกนี้นะเพื่อนนะก็ไม่ได้ลดราคาสักอันนั่นเองนะต่อมานั้นเพื่อนก็เป็นที่ตึก CEO นะครับผมแล้วก็ตึก Agency นะครับไม่ได้ลดราคานะครับแล้วก็มาที่ High End Apartment นะครับแล้วก็โรงจอดรถ50 คันก็ไม่ได้ลดราคานะครับ โอ้ในสัปดาห์นี้ไม่แทบไม่ลดราคาเลยนะครับ ไอหน้าวอลนะครับแวะดูสักหน่อยไม่ลดราคานะครับแล้วก็พวกเพนเฮาส์ไม่ลดนะเพื่อนๆเพนเฮาส์ไม่ได้ลดราคานะครับ โอ้น่าเสียดายมาครับผมมาดูโบนัสเงินกิจกรรมคูณ 2 กันบ้างนั่นเองนะเพื่อนทั้งกิจกรรมคูณ 2 เงินแล้วก็ RP นั่นเองนะครับอย่างแรกนะถ้าเพื่อนๆเข้าเกมนะครับผมรับไปเลยสำหรับเสื้อแจ็คเก็ตนั่นเองนะครับก็จะขึ้นรูปมาให้ดูนั่นเองนะเพราะว่าเสื้อเนี่ยคือยังแจกเหมือนสัปดาห์ที่แล้วเลยเพื่อนๆถ้าใครที่ยังไม่ได้รับสัปดาห์ที่แล้วนะครับหรือว่าใครที่เล่นไม่ทันก็สามารถรับได้ในสัปดาห์นี้นั่นเองนะเข้าเกมนะเพื่อนๆตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 17 กันยายนนั่นเองนะเพื่อนรับไปเลย1ล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็รับ2ล้านดอลลาร์นะเพื่อนสำหรับคนที่มี GTA Plus นะครับแต่ว่าอาจจะเข้าเกมภายใน 72 ชั่วโมงนั่นเองนะถ้าใครได้รับไปแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้รับอีกนั่นเองนะเพื่อนนะแล้วก็เข้าร่วม Cayo Perico Heist Survival นะครับเพื่อนนะเพื่อรับเสื้อยืดของคาโยนั่นเองนะครับแต่ว่าจะเข้าตัวภายใน 72 ชั่วโมงนั่นเองนะแต่ถ้าของใครที่เข้าเลยก็ถือว่าดีไปนั่นเองนะเพื่อนนะมาผมมาที่โบนัสเงินคูณ2นะครับอย่างแรกก็คือ Assault on Cayo Perico นั่นเองนะเพื่อนเป็นโหมดที่เอากลับมาให้เล่นนั่นเองนะครับผมคูณ2นะครับคูณ2 Cayo Perico Survival นั่นเองนะครับแล้วก็คูณ4สำหรับคนที่มี GTA Plus นะครับแล้วก็คูณ2 Payphone Heist นั่นเองนะครับแต่เพื่อนๆต้องมีตึกเอเจนซี่ก่อนนะคูณ2 Hot Ring Race นั่นเองนะเพื่อนเป็นโหมดที่เอากลับมาให้เล่นนะครับแล้วก็ต่อมาคือ Community Race Series นะครับคูณ 2 เหมือนกันนะครับก็ไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับ Weekly Challenge หรือว่า Challenge ประจำสัปดาห์ในสัปดาห์นี้นั่นเพื่อนทำภารกิจเอาชีวิตรอดให้ครบทั้ง 10 wave นะครับก็คือ Cayo Perico Survival นั่นเองเล่นทั้งหมด 10 wave รับไปเลยนั่นเองนั่นเพื่อนเป็นเหมือนชุด Pirate of the Caribbean เลยนั่นเองนะครับแล้วก็พร้อมกับเงินอีก 100,000 ดอลลาร์นะครับประมาณนี้นั่นเพื่อนสำหรับกิจกรรมคูณนะครับก็ไม่ค่อยน่าสนใจอีกแล้วนะครับแต่มันก็น่าสนใจกว่าอาทิตย์ที่แล้วนิดนึงนะในความรู้สึกผมนะมันคล้ายๆคูณเหมือนอาทิตย์แล้ว แต่ว่าเพิ่ม ตัวของ Payphone Heist เข้ามานะครับ Payphone Heist เนี่ยมันเป็นของเอเจนซี่ที่หาเงินได้ค่อนข้างดีนั่นเองนะก็แนะนำให้เพื่อนๆลองไปทำนะครับโอเคครับผมตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ในร้านพี่เหม่งไปที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับทางซ้ายนะครับก็คือเจ้าซูราโน่นั่นเองนะครับเป็นรถ rare เช่นกันนะฮะแล้วต่อมานั้นเพื่อนคือเจ้าเอเวอรุสนะครับก็เป็นรถ rare นั้นเพื่อนคันต่อมานะครับก็คือเจ้าเดสตี้นะครับเป็นรถ rare เช่นกันนะครับลายค่อนข้างสวยงามมากๆนะครับคันต่อมาคือเจ้าฮิกเซอร์นั่นเองนะครับก็เป็นรถ rare นะแต่ว่าสามารถขโมยบอทมาทำประกันได้นั่นเองนะคันต่อมานั้นเพื่อนก็คือคลิปแฮงเกอร์นั่นเองนะครับก็เป็นรถ rare นั่นเองนะครับแต่ก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะเพื่อนทั้ง 5 คันนะครับก็ดูธรรมดาธรรมดานะครับผมโอเคครับผมตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ใน LS ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มาเริ่มจากคันซ้ายนะครับก็คือเจ้า Benefactor XLS นั่นเองนะครับเป็นรถ rare นะครับคันต่อมานั้นเพื่อนคือ Benefactor Solitaire นะครับก็เป็นรถ rare เช่นกันนะเพื่อนคันต่อมานั้นเพื่อนคือเจ้า Albany Alpha นะครับก็เป็นรถ rare นั่นเองนะเพื่อนนะค่อนข้างสวยงามนะครับสำหรับผมให้ Alpha นะครับแจ่มสุดเลย <laughs> เพราะว่าล้อแม่งค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็มาตั้งแต่เกมเปิดแรกๆเลยนั่นเองนะครับคันอื่นๆก็ดูธรรมดาธรรมดานะแบบเป็นเบนซ์แบบธรรมดานะครับแต่ถ้าใครที่เป็นสาวกเบนซ์ก็ซื้อเก็บกันไว้ได้นั่นเองนะ คันต่อมานั้นเพื่อนเป็นรถรางวัลนะครับคือเจ้า Paragon R นั่นเองนะถ้าเพื่อนอยากได้นะครับเพื่อนๆต้องเล่นได้ top 2 Alchemy Series Race 3 วันนะครับหรือเล่นอะไรก็ได้ของ LS นะครับก็รับไปเลยนั่นเองนะเพื่อนนะสำหรับ Paragon R นะครับต่อมานั้นเพื่อนรถที่ test ได้ในสัปดาห์นี้ของ How to Work นะครับผมก็เป็นเจ้า Steering GT นั่นเองนะครับ ปึ๊บราคา2 ล้าน 2อุ้ยถือว่าราคาดีนะเพื่อนเพราะคันนี้ถือว่าค่อนข้างแรงมากนะครับในสปอร์ตคลาสสิกนะครับแต่ว่าจะแรงในรอบปลายหน่อยนะครับสำหรับการอัพเฮานะฮะโอเคครับผมตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ใน Salvage Yard ไปที่เรียบร้อยแล้วนี่นั้นเพื่อน Salvage Yard นะครับผมในวันนี้ก็จะมี top มี standard แล้วก็มี low นั่นเองนะครับเริ่มจาก top นะครับผมก็คือ Turismo Omaggio นะครับต้องไปเล่น The Gang Banker Robbery นั่นเองนะครับคันต่อมาคือเจ้า Hijack Roston นะครับเพื่อนๆต้องไปเล่น The Podium Robbery นั่นเองนะครับสำหรับ Standard นั่นเองนะแล้วก็คันต่อมาคันสุดท้ายนะเป็น Sentinel Classic นะครับเพื่อนๆต้องไปเล่น The Dungeon Robbery นั่นเองนะครับก็ทั้ง3คันไม่สามารถเป็นเจ้าของได้ครับน่าเสียดายอีกแล้วนั่นเองนะฮะโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมถึงที่ gun van ไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะเพื่อนปืนแรกนะครับคือเจ้า Hellbringer นะครับเป็นปืนแนวแนวเอเลี่ยนไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับปืนต่อมาคือเจ้า Military Rifle นะครับแล้วก็ลดราคา 40% สำหรับคนที่มี GTA Plus นะฮะปืนต่อมาคือเจ้า Battle Rifle นะครับลดราคา 30% นะครับสำหรับทุกคนนั่นเองนะปืนต่อมาเป็น minigun นะครับผมสามารถซื้อได้แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาเป็น carbine rifle นะครับแล้วก็ต่อมาคือไม้พูนั่นเองก็ค่อนข้างน่าสนใจอยู่นะในสัปดาห์นี้ถือว่าแจ่มอยู่นะครับเพื่อนๆนะคือแบบมี minigun นะครับหลักๆความแจ่มคืออยู่ที่ minigun ล้วนๆนั่นเองนะครับใครที่มีแล้วนะครับก็ค่อนข้างจะน่าเสียดายไปแต่ว่าคนที่เขาเป็นมือใหม่นะผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากเป็นสัปดาห์ที่ดีนั่นมากเลยนั่นเองนะฮะเราไม่จำเป็นต้องรอเลเวลจนถึง120นะครับในการที่เราจะซื้อเขามานั่นเองนะสำหรับเจ้า minigun นะครับก็ค่อนข้างแจ่มเลยทีเดียวนะครับผม gun van ในสัปดาห์นี้นั้นเพื่อนก็อยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูนะนี่ครับผมก็มาดูด้านล่างนะครับใครที่มาดูผมวันอื่นก็จะไม่ได้เห็นตรงนี้นะครับก็ลองไปดูเอาเองนะฮะประมาณนี้นะผมสำหรับ gun van นะครับก็ในสัปดาห์นี้เพื่อนๆถามว่าเกลือไหมผมบอกตรงว่าไม่เกลือแล้วกันนะเพื่อนคือกลางๆถ้าสำหรับใครที่เป็นสายหาเงินนะครับเราก็ไปเล่น Payphone Hit ของพี่แฟรงกินได้นะครับแต่ว่าเพื่อนๆต้องมีเอเจนซี่ก่อนนะครับไม่งั้นมันก็จะไม่ให้ทำนั่นเองนะแต่ถ้าใครก็ตามนะเพื่อนๆที่แบบไม่ใช่สายแบบว่าทำภารกิจอะไรเงี้ยผมก็คิดว่ามันก็ยังมีคาโย Survival นะครับผมยังเหลืออีก สัปดาห์หนึ่งนะครับสัปดาห์หน้าเขาจะเปลี่ยน GTA ทั้ง GTA Plus แล้วก็ภารกิจใหม่หมดเลยนั่นเองนะครับก็อย่าลืมไปทำนะครับแล้วก็ Auto Shop แล้วก็พี่เหม่งคูณ2ยังคูณ2อยู่นะเพื่อนๆนะรีบไปทำนะครับสัปดาห์สุดท้ายนะครับสำหรับคนที่มี GTA Plus นะก็ต้องรีบหน่อยนะครับก็โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะเพื่อนนะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านั่นเองนั้นเพื่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย